ลองนั่นลองนี่สิ่งที่ขาด คือการระบุปัญหาที่ถูกต้อง
เวิร์กช็อปของพี่กล้วยไม้น่ะคือเหมือนกับมันได้เจาะลึกเข้าไปใน insight มากขึ้นอีก
ประทับใจได้คำตอบที่ตัวเองตามหาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ติดปะเนี่ยอ๋อติดติดโอเค
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่มหิดลศาลายาอีกแล้วนะคะ วันนี้กล้วยไม้มาสอนค่ะ เดี๋ยวเราตามหาตึกกันก่อน เช้าป่วงมากก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยนะคะทุกคนปะ airport look เหมือนไปเมืองนอก ความจริงคืออุปกรณ์ หลังจากมามหิดลครั้งที่2แล้วรู้สึกว่ามอเนี่ย ดีกว่าจุฬาของเราเป็นไหนๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่กว้างมากคือฟุตบาทคือแบบว่า ที่สุด กว้างใหญ่เหมือนเดินอยู่เมืองนอก ถ้ามีกระเป๋าแบบนี้ก็คือแบบ airport look ค่ะ
จะบอกว่านี่ไม่ใช่ฟุตบาทนี่ทางจักรยาน
เอาเหรอ
อืม
เอ้ยนี่ทางจักรยานจริงด้วย
เราเดินทางจักรยานมาโดยตลอด
แล้ว AIS Playground อยู่ไหนวะ
อ่ะ pause ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการเรียนการสอนที่เราเอามาให้ดูเนาะยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพูดให้เยอะกว่านี้ คลิปนี้ก็ไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่มาถึงนะคะ สถานที่จัดงานเราก็เช็คสไลด์เช็คคอมต่างๆ เรียบร้อย แล้วก็มาทำสิ่งนี้ค่ะ คือกิจกรรมเช็คอินที่เราจะให้น้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ทำก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ โดยส่วนตัวกล้วยไม้จะเป็นคนที่อินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละประสบการณ์ experience ต่างๆ ก็เลยจะชอบออกแบบเนาะกิจกรรม ให้มีลูกเล่นให้มีการปฏิสัมพันธ์ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เพราะว่าการเรียนเนี่ยไม่ใช่มาเริ่มตอนที่เรานั่งจุ้มปุ๊กแล้วก็เรียนเนาะแต่ว่ามันเริ่มก่อนหน้านั้น เริ่มตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าห้องจริงๆ ก่อนก้าวเท้าเข้าห้องเลยด้วยซ้ำนะคะ พอ ทำอะไรพวกนี้บ่อยๆ เรารู้สึกว่าอยากเริ่มทำคลาสของตัวเองจริงๆจังๆ และจะได้ออกแบบกระบวนการนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบให้มัน full stream ได้เลยนะคะ นี่ขนาดทำเป็นมินิเล็กๆเนาะก็ยังมีนักเรียนที่มาเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็happy แต่สิ่งที่ร้อยทั้งร้อยเลยนะจากประสบการณ์พี่ด้วย ทุกคนเนี่ยทำเอ้ยฉันเข้าใจตัวเองประมาณนึงนิดเดียวไม่เยอะมาก แล้วฉันก็กระโดดไปลงมือทำเลย ลองนั่นลองนี่สิ่งที่ขาด คือการระบุปัญหาที่ถูกต้อง ส่วนอ่ะคราวนี้ prototype กับ test อย่างที่บอกนะ prototype คือต้นแบบ มีอะไรเล็กๆ ย่อยได้ให้เราไปชิมไหม ให้เราไปพิสูจน์ไหมในระยะเวลาสั้นๆ test ก็คือเอาตัวลงไปแล้วก็ดูผลลัพธ์ว่ามันเป็นยังไง คลาสเรื่องการตั้งเป้าหมายเนี่ยพูดได้หลายแง่มุมมาก แล้วก็มีหลายเครื่องมือมาก แต่ว่าที่จำเป็นจริงๆ คือการที่เราลงไปสำรวจแล้วก็รู้จักตัวเองให้มากขึ้น การตั้งเป้าหมายถึงจะมีคุณค่านะคะ ให้คะแนนแล้วก็ ดูว่า ทำไมนะคะเราถึงให้คะแนนเท่านั้น ทุกวันนี้นะคะ พวกเราคุยกับตัวเองน้อยมากเหลือเกิน พอเป็นพื้นที่ให้น้องๆได้ทำเนี่ยก็ดีใจนะคะ
ค่อยๆไปเนาะ ต่อไป มิติต่อไปเรื่องช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ในเรื่อง contribution เนาะคือการ ให้ไปโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทน สุดท้ายแล้ว ความบันเทิงค่ะน้องๆน่าจะรอข้อนี้อยู่นะคะ ตอนนี้เรื่องความบันเทิงของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ กินเที่ยวดูหนัง ใครอยากแชร์ไหมยกมือเลย
Few moments later.
วันเนี้ย พอออกคลาสนี้ไป1 ชั่วโมงไปกินข้าวกับเพื่อนมันจะหายไปทันทีเลย ถ้ามันขาดอะไรหนึ่งสิ่งในภาพนี้ที่มันหายไป เรารู้แล้วตอนนี้เราอยู่ไหน เป้าหมายเราอยากได้เป็นประมาณไหนขาดอะไร ทิศทาง action ถูกขาด action รอยเท้า ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ไม่สามารถช่วยเราได้ เพราะมันคือตัวเราเอง Don't give up too fast เนาะ คนประสบความสำเร็จที่เราเห็นเนาะเวลาหนังสือ how to ออกมาเยอะแยะ เราอ่านเราเห็นแต่ความอะไรล้มเหลว เราไม่ได้เห็นความสำเร็จเขาแต่ครั้งแรก trick ของพี่เนาะหนึ่งอย่างก็คือหาใครสักคนที่ช่วยเราได้นะคะสำหรับพี่ก็คือโค้ช mentor คนที่เคยผ่านมาแล้ว คนที่รู้ว่าเรากำลังต้องสู้กับความท้อคนที่เราต้องผ่านอะไรมาเหมือนกับเราเนาะ
หรือว่าฟังเสียงกล้วยไม้เบื่อแล้วนะคะ แวะไปฟังเสียงน้องๆกันหน่อยดีกว่า แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเรามีต่อกันนะ อย่าเพิ่งไปไหน
นี้ใช่ไหมครับก็เรียนเกี่ยวกับการตั้ง goal setting ใช่อย่างที่บอก แล้วก็มี 8 ด้าน มันทำให้เรารู้ว่าแบบแต่ละด้านในชีวิตของเรามันมีอะไรบ้าง และเราจะได้ตั้งเป้าหมายในแต่ละด้านให้มันง่ายขึ้น แล้วก็มีเรื่องของการที่เรา follow traditional rule ของคนอื่นเหมือนให้เราตั้งเป้าหมายตามเป้าหมายตั้งเป้าหมายใช่ไหมครับ แล้วก็ตามเป้าหมายของตัวเอง ไม่ใช่ตามเป้าหมายของคนอื่น เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง เรามี core value เรามีสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราจะทำในอนาคต มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าการมีชีวิตอยู่ในวันนี้ของเราคืออะไรนั่นคือ core value อย่างที่พี่บอก แล้วก็มี milestone ที่พี่บอกว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตามเวลาใช่ไหมครับ ก็เลยรู้ว่าบางครั้งเนี่ยถ้า milestone ของเราเปลี่ยนนั่นไม่ได้ผิด ถ้า core value ของเรายังเหมือนเดิม ดังนั้นเราควรที่จะ follow core value ของเราไม่ได้แบบไป mind กับ milestone อะไรเล็กๆน้อยๆของเรา ประมาณนี้ก็คือแบบ วันนี้ก็คือนั่นแหละเรียนรู้ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นมากกว่าแต่ก่อน เมื่อก่อนอาจจะมีหลงทางบ้างอาจจะสับสนบ้างแต่วันนี้ มันอาจจะทำให้เราเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นในเวอร์ชันที่เราอยากจะเป็นในอนาคตประมาณนี้ครับ
เหมือนกับว่าเวิร์กช็อปที่เคยไปก่อนหน้าค่ะมันเป็นแบบเหมือนกับเขาสอนว่าเออ life designing อะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นวิชาที่ apply มาจาก design thinking อีกทีนึงแล้วก็แบบมีการพาเราไปเขียนว่าเฮ้ยอีก5 ปีเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แผนมารวมกันซึ่งตอนนั้นอะมันเหมือนแบบเออก็โอเคนะทำให้เราแบบ หาเป้าหมายได้ ดีขึ้นนิดนึงว่าเออเรามีการคิดล่วงหน้าไป 5 ปีแบบหลาย ๆ แบบอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอมาเวิร์กช็อปของพี่กล้วยไม้น่ะคือเหมือนกับมันได้เจาะลึกเข้าไปใน insight มากขึ้นอีกว่าเฮ้ยการที่เราจะไปทำแบบนั้นได้อะมันจะมี step อะไรบ้างระหว่างทางรวมถึงแบบ trick อื่น ๆ ที่แบบพี่กล้วยไม้ให้มาด้วยก็ดีมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ที่ได้เรียนรู้จากคลาสจากพี่ใช่ไหมก็คือการเหมือนกับตั้งเป้าหมายของ goal ในชีวิตของตัวเองได้เป็นระบบเป็นขั้นตอนได้เห็นเป็นภาพชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าส่วนมากก็คือ สังคมหรือว่าที่บ้านเคยแบบเหมือนจัสเรามาว่าเออแบบทำแค่วันนี้พรุ่งนี้ก่อนแบบเรายังตัวแค่นี้เราอย่าไปฝันอะไรที่มันไกลเกินตัวอย่างเนี้ยแล้วพอแบบพอเราเอามาเขียนลงหรือว่าเรามาวางแผนแบบเนี้ยจากคลาสที่พี่มาสอนแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป้าหมายเรามันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น เราสามารถเริ่มวันนี้เลยก็ได้จากสิ่งเล็กๆ มันก็อาจจะทำมันทำไปเรื่อยๆได้ ในอีก 5 ปีหรืออนาคตที่เรามองว่ามันใหญ่อย่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่เป็นเป้าหมายที่ใหญ่เลย มันก็สามารถเป็นจริงได้แบบที่เรา คาดหวังไว้หรือว่าเรามีเป้าหมาย หรือว่าความหมายของชีวิตของเราอยู่แล้วใช่ประมาณนี้
รู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นปุ๊บอะ มันเหมือนว่าบอกจากในใจตัวเองว่าแบบ เราอยากมีเป้าหมายอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยเขียนลงมันไปเลยอะแล้วเห็นทำให้เห็นตัวเองรู้สึกว่าเห็นภาพมากขึ้นว่าแน่จริงๆเรามีเป้าหมายอะไรบ้าง แล้วแบบต่อไปก็คือใน ทำทำไม how ทำอย่างไรทำเพื่ออะไรแล้วทำอย่างไรอะมันก็ทำเหมือนตอบพยายามหาคำตอบให้ตัวเองด้วยว่าเออแล้ว5 ปีนี้เราเขียนไปเนี่ยหรือคิดไปเนี่ยมันทำเพื่ออะไรอะทำให้เห็นขั้นมากขึ้นว่า แบ่งย่อยเป้าหมายใหญ่ๆนะเราสามารถทำตอนอะไรได้ตอนนี้บ้าง
สิ่งที่ผมชอบก็คือการที่แบบตั้ง goal ในแต่ละวันเป็น goal ย่อยๆอะครับเพราะว่า สมัยก่อนผมตั้ง goal แค่ทีเดียวปุ๊บแต่ว่าระหว่างทางผมไม่ตั้ง goal ก็เลยแบบ สุดท้ายก็แบบถ้า fail ขึ้นมาก็แบบเออ burnout พี่แบบเออเหมือนว่ากรอบมุมมองผมให้แบบมัน shape ให้มันดีขึ้นนะครับตอนสมัยก่อนอ่ะผมกดดันตัวเองมากไปเพราะว่าผมมองแค่แบบ จุดจุดสุดท้ายเลยอะครับแต่ว่าไม่ได้มองว่าแบบระหว่างทางเราอะควรจะทำยังไงบ้างควรชมตัวเองยังไงบ้างหรือว่าควรแบบจัดการความคิดของตัวเองยังไงบ้างอะครับ
ประทับใจได้คำตอบที่ตัวเองตามหาค่ะ หนูคิดว่าตัวเองเปลี่ยนเป้าหมายบ่อย แต่วันนี้หนูก็ได้รู้ว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมาย เป้าหมายหนูยังอยู่ที่เดิมที่เปลี่ยนคือเส้นทางของหนูเองค่ะ แล้วหนูก็หาคำตอบนี้มานานแล้ว ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าได้ค่ะ ตั้งเป้าไว้ว่าแบบ อยากให้ คนในโลกนี้รู้สึกดีขึ้นนิดนึงก็ยังดี แล้วหนูก็สามารถทำได้ผ่าน เสียงดนตรีผ่านการเขียนนิยาย แล้วก็ผ่าน ที่หนูเรียนอยู่ก็คือวิศวะด้วย คือสามอย่างนี้มันก็ไปที่เป้าหมายเดียวกัน ตอนแรกหนูไม่รู้หรอกแต่ตอนนี้หนูรู้แล้ว เจอคำตอบแล้วก็เดินหน้าให้เต็มที่ไปตามทางนั้นได้เลยค่ะ
คลิปวันนี้นะคะ ขอจากไปด้วยสิ่งนี้เลย Post-it ที่น้องนะคะ มาเล่นกิจกรรมเช็คอินกันตอนต้นนั่นเองสำหรับกิจกรรมนี้เนาะตอนสอนก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปอ่าน แต่ว่าจะมี gap เล็กๆนะคะ ช่วงระหว่างที่ให้น้องได้เขียนได้อยู่กับตัวเองเนาะไม่พลาดกล้วยไม้ก็เดินไปอ่านระหว่างคลาสนั่นแหละแล้วก็ได้เห็นนะคะเช็คอินได้ความรู้สึกก่อนที่จะเข้ามาในห้องเนาะเป็นการให้เรามีสติรู้ตัวแล้วก็ รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักความรู้สึกตัวเองณปัจจุบันมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องฝึก แล้วก็มีทั้งน้อง happy ไม่ happy หิวเหนื่อยนะคะ ก็ ดีใจที่นะคะบางน้องบางคนก็ตื่นเต้นกับกันที่ได้มาเรียนกับเรามากๆเลย ก็เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ที่ได้เห็นด้วยเนาะแล้วก็พอเราเห็นน้องบางคนที่รู้สึกว่าเอ้ยยังเหนื่อยท้อหรือว่ามีความรู้สึกไม่ดีเนี่ย เราก็ อยากเนาะให้คลาสเรานะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้น้องได้วันดีๆ กลับไปในวันนี้นะคะ นอกจาก part ของความรู้สึกแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องความฝัน เด็กๆเขียนความฝันกันหลากหลายมากเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็มีทั้งเรื่องการงาน การเรียน ความสุข แล้วก็dream list ทั้งหลายนะคะ ก็อยากฝากบอกถึงน้องๆ แล้วก็คนที่เข้ามาดูเลยว่า ให้เราเริ่มต้นนะคะจากสิ่งพวกนี้แหละสิ่งที่เราอยากได้ แล้ววิธีการมันจะตามมานะคะ ให้ยึดตรงนี้ไว้ บางคนเขียนว่าอยากมีความสุข แล้วความสุขของเรานิยามมันคืออะไรนะคะ แตกมันออกมาให้ละเอียด สิ่งนี้แหละก็จะกลายเป็น core value นะคะ ที่จะ drive เราให้มีพลังงานในการทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็ กล้วยไม้เชื่อในศักยภาพของมนุษย์ค่ะ เราทำได้ถ้าเราอยากจะทำไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้นะคะ ก็ happy มากที่ได้มาสอนน้อง ๆ นะคะ มหิดลที่ศาลายาวันนี้ก็ถ้าใครนะคะ อยากให้กล้วยไม้ไปสอนที่ไหนอีกก็บอกได้นะคะ ยินดีที่จะไปแบ่งปันมากเลย เพราะว่าเป็นอิคิไกและความสุขเล็กๆของกล้วยไม้มาก ๆ เลยค่ะ